สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าถึงเหตุผลนะคะ ว่าทำไมเราถึงเลือกซื้อ Madison ร้อยห้าสิบ ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรากำลังหารถมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้สำหรับชีวิตประจำวันสักคันหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับการใช้ในเมืองแล้วมันดูไม่ใหญ่เกินไป แล้วอีกเหตุผลหนึ่งคือ เราอยากจะมีมอเตอร์ไซค์คันใหม่สำหรับใช้ไปออกทริปด้วยค่ะ เราก็เลยเลือกดู Forza สามร้อยห้าสิบ กับ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ ไว้ค่ะ อีกใจหนึ่งเราก็อยากได้ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ นะคะ แต่เรารถนานไปหน่อย แล้วพอดี malaguti ปล่อยคลิปเปิดตัวออกมาค่ะ มันสะดุดตาเราตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเห็นเลยค่ะ ชื่อก็ไม่คุ้นหู แถมต้นกำเนิดมาจากอิตาลีอีก เราเห็นราคากับสเปค มันก็เหมาะกับเราอยู่นะคะ แค่ขี่ไปตลาดใกล้บ้าน แล้วก็นานๆขี่ไปออกทริปทีหนึ่ง เครื่องร้อยห้าสิบก็น่าจะเหมาะกับเรานะคะ ตอนแรกเราก็คิดนะคะ ว่าเราจะลองของใหม่ดีไหม เพราะยังไงเราต้องเจอปัญหาแน่ๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องศูนย์บริการ โรงงาน การประกอบ แล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะมีเรื่องจุกจิกอื่นๆอีกค่ะ แต่ความใหม่และหน้าตาที่ถูกใจจึงทำให้อยากไปดูตัวจริงค่ะ แล้ววันหนึ่งรถมันก็มาที่ศูนย์พอดีเลย เราก็เลยไปดูค่ะ ใจจริงแค่อยากไปดูเฉยๆ แต่พอไปดูแล้วมันชอบ เหมือนเจอผู้ชายหล่อค่ะ เราก็เลยขี่กลับบ้านมาวันนั้นเลย แต่รถของเราที่ได้มานะคะ ทางศูนย์แจ้งว่ามันเป็นล็อตแรกค่ะ เป็นรถที่ทำส่งยุโรป มันมีฮีตเตอร์ติดมาด้วยค่ะ ซึ่งมันไม่เหมาะกับบ้านเรา ทางศูนย์เขาเลยทำการถอดออกให้ก่อนค่ะ แต่เราอาจจะโชคดีหรือเปล่าที่รถของเราไม่ได้มีปัญหาหนักๆ เหมือนหลายคนในกลุ่มเลยค่ะ ของเราเป็นรถล็อตแรกนะคะ มีปัญหาเดียวคือขาตั้งคู่ค่ะ มาหลุดออกไป อย่างอื่นเราก็รับได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วเราก็ปรับตัวกับการใช้งานของเราได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เราไม่ได้เอารถเราไปเทียบกับสเปครุ่นอื่นๆนะคะ เพราะไม่มีรถคันไหนสั่งทำมาให้เฉพาะเราหรอกค่ะ มาถึงสิ่งที่เราไม่ชอบกันบ้างนะคะ พูดๆไปก็เหมือนจะอวยกันเยอะเกินไป แต่หลายคนก็บ่นค่ะ ว่าอันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี แต่ที่เราสังเกตแล้วคนที่มีปัญหาจริงๆ ก็พยายามจะหาทางแก้ไขนะคะ หรือปรับตัวทำความเข้าใจกับรถตัวเองมากกว่ามีอคติกับของที่ตัวเองซื้อมาแล้วค่ะ ยิ่งไปเปรียบเทียบกับรุ่นใกล้ๆกัน ก็ยิ่งไปกันใหญ่ เราเองยอมรับนะคะว่าเราก็มีสิ่งที่ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ อย่างช่องเก็บของอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปค่ะ แต่เราก็ปรับตัวนะคะ เราก็เอาของที่มันใส่ในกล่องไม่ได้ เราก็มาใส่เป้สะพายเอาค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบเลยนะคะ ก็คือเบาะของคนซ้อนท้ายอะค่ะ ให้มาน้อยไปนิดนึง มันไม่เหมาะกับเราเลยค่ะ เพราะเราเป็นคนก้นใหญ่ เวลานั่งมันรู้สึกโหวงเหวงอะค่ะ เวลารถออกตัวเร็วๆ เหมือนเราจะไหลลงข้างหลังเลย แต่บางคนก็เห็นไปทำเบาะใหม่นะคะ ให้พอดีกับการใช้งานของตัวเอง หรือซื้อกล่องท้ายเพื่อใส่ให้คนซ้อนได้มีที่พักพิงข้างหลังอะค่ะ ก็พอช่วยแก้ขัดได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือการอัตราการกินน้ำมัน ถ้าดูจากสเปคที่โรงงาน อาจจะคิดว่าเปลืองกว่ารุ่นอื่นนะคะ ด้วยน้ำหนักตัวรถที่มันมากกว่า แต่ปัจจัยหลักๆอยู่ที่คนขี่มากกว่าค่ะ ว่าจะขี่แบบนุ่มนวลหรือกระโชกกระชากหรือเปล่า เพราะบางคนบอกไม่แรงแถมกินน้ำมันอีก จากที่เราเคยขี่รถมีคลัตช์นะคะ เราก็ต้องปรับตัวพอสมควรค่ะ จากการลากรอบเป็นการรอรอบ ไต่รอบ เข้าใจพฤติกรรมของรถค่ะ ว่าช่วงนี้ควรแซงหรือไม่ควรแซง หรือถ้าอยากจะแรงบิดดีๆ ตามสั่งได้ก็ไปทำเพิ่มเองได้นะคะ แต่สำหรับเราเราพอปรับตัวได้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือไม่มี เอ บี เอส ทำให้หลายคนคิดว่าไม่ปลอดภัย รู้สึกแล้วเหมือนขี่ว่าจะรอดไหม เพราะ เอ บี เอส มันมีข้อดีจริงๆ ยิ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นนะคะ เพิ่มตังค์อีกหน่อยก็ได้ เอ บี เอส แหละ แต่บางคนที่ซื้ออย่างเราก็คิดอยู่นะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่ไม่คิด จะดูแต่หน้าตาสวยถูกใจอย่างเดียวก็ไม่ได้ แต่ก็อีกแหละ เราว่ามาปรับที่ตัวเราดีกว่าไหม เพราะเราก็ซื้อมาแล้วนี่นะ เรื่องสุดท้ายจริงๆ ที่จะฝากก็คือเรื่องถังน้ำมันค่ะ ที่ค่อนข้างจะเติมยากสำหรับเด็กปั๊ม เพราะช่องเป็นสองชั้น ต้องใส่เข้าไปลึก เคยครั้งหนึ่งเสียบแค่ช่องแรกมันพุ่งล้นออกมา ต้องช่วยจับหัวจ่ายใส่ลงไปให้ลึกค่ะ สำหรับเราเติมน้ำมันเต็มถังเราใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ก็ถือว่าไม่เติมบ่อยเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดคือความคิดเห็นส่วนตัวจากการใช้งานจริง ไม่ได้คิดว่าความคิดเห็นใครดีหรือไม่ดีแต่อย่างใดเลย ยิ่งมีหลายความคิด คนอื่นๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อก็ได้ประโยชน์ค่ะ เพราะบางทีเราอาจลืมบางอย่างไป Madison หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะไม่ตอบโจทย์ คุณก็ซื้อรุ่นอื่นแทนได้ เพราะมีน้อยคนที่จะใช้รถคันเดียวไปตลอดชีวิต ขอบคุณทุกความคิดเห็น ขอบคุณทุกการดู ขอบคุณมากๆเลยค่ะ